เออเหมือนจะสุกแล้วลูก
จ้าหวัดดีจ้า มาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บเด้อจ้า กลับจากเลิกงานคือเก่าจ้ะ เมื่อยๆก็ได้อยากกินตำส้มบักหุ่งเนาะจ้ะ ตำส้มบักหุ่งใส่หอยจ้ะ หอยเชอรี่จ้ะ นี่เราจะมาขูดเส้นบักหุ่งก่อนเด้อจ้ะ บักหุ่งมันก็จะมีสีเหลือง พอดีสีเหลืองจ้ะ มักมักกินบักหุ่งแบบ หำๆ บ่ทันสุกหลายเอามาตำส้มตำจ้ะ เราจะขูดเส้นเด้อจ้า นี่ก็จะมาขูดบักหุ่งบ่ทันเหลืองจ้ะ ใส่ผสมกันไป เส้นสั้นเส้นยาวก็ขูดเอาเด้อจ้า ใช้ที่ขูดง่ายดีจ้ะ ถ้าสับ สับแล้วเวลาเราหั่นมันหั่นยากจ้ะ ถ้าสับแล้ว มาซอยซอยเป็นเส้นเส้นมันมันบ่บางจ้ะ บางเทื่อมีดเข้าลึกมันก็หนาจ้ะ บักหุ่งเรา เนื้อบักหุ่งมันก็จะหนาไป จ้า ตอนนี้เราก็จะมาตำกันเด้อจ้ะ เราใส่บักพริกสี่เม็ด ก็กระเทียมกีบหนึ่งอะจ้ะ ใส่กระเทียมหลายมันจะจืดจ้ะ ตำบักหุ่ง อันนี้คิดว่ามันจืดจ้ะ ก็เลยใส่กระเทียมแค่กีบเดียวจ้ะ ก็ตำพริกโขลกพริก ให้ละเอียดจ้า ตำครั้งนี้บ่มี เครื่องหลายเด้อจ้ะ บ่มีมะเขือเทศ บักเขือเทศ บักเขือ ก็จะมีเส้นมะละกอ เส้นมะละกอ ก็จะใส่หอยลงไปจ้ะ ที่เราลวกนะจ๊ะ มักหอยหลายเนาะจ้ะ ก็จะใส่หมดเลยจ้ะถุงหนึ่ง เราก็จะใส่เครื่องค่ะเนาะท่านี้ผงชูรสผงนัวจ้ะ ใส่หลายก็จะแซ่บเนาะจ้ะ ปลาร้าขวดเฮาคือเก่าจ้ะ อยู่บ้านถ้าตำส้มจะกินปลาร้าขวดจ้ะ ซื้อปลาร้าตัวปลาร้าตอนมามันมันคือจั่งขมเนี่ย ใส่บักนาว บักนาวหลังบ้านเด้อจ้ะนี่บักนาวปลูกเอง อิหยังก็แพงเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ ถ้ามีเองอยู่บ้านก็ดีไปจ้ะ ก็ลดค่าใช้จ่ายได้ไปแหน่หน่อยหนึ่ง มักเปรี้ยวเด้อจ้ะ น้ำตาลทราย นี่ตำส้มตำบ้านนี้จะมักใส่น้ำตาลทรายจ้ะ เราก็จะคลุก อ่าเราจะเทลงถาดเลยเท่านี้นะจ้าหวัดดีจ้า มาพ้อกันกับชูใจพาแซ่บอีกแล้วเนาะจ้ากะ เปิดมากะไล่แมงวันเลยจ้ะแมงวันหลายอีหลีจ้ะสิพามากินตำส้มตำจ้ะ ใส่หอยเชอรี่จ้ะ หอยหอยเชอรี่นี่เขาเลี้ยงนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าอันนี้ว่างๆ จะไปถ่ายทำให้เบิ่งเด้อจ้ะวิธีเขาเลี้ยงหอยเชอรี่ มันจะมีหลายพันธุ์จ้ะ มันจะมีพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์สีทองจะเหลืองน่ากินมากเลยจ้ะตัวมันบ่มีมะเขือเทศเลยจ้ะในตู้เย็นบ่มีมะเขือเทศบ่มีบักเขือก็เลยใส่หอยแล้วก็ใส่เป็นหน่อไม้หน่อไม้ต้มแช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ มาจ้ะมากินกันจ้ะแล้วก็จะมีแกงหน่อไม้ร้อนๆด้วยจ้ะ อันนี้ก็หน่อไม้แบบเดียวกันเนี่ยจ้ะ หน่อไม้ไผ่บ้านเนาะจ้ะแกงแกงใส่ผักติ๋วกับผักขา มาจ้ะมากินกันจ้าแล้วก็จะมีขนมจีนนะจ้ะเส้นขนมจีน อันนี้เส้นขนมจีนสดเลยจ้ะซื้อมาบ่ได้ลวก แบบลวก พอดีแบบนี้มีก็เลยบ่ลวกแบบนั้นจ้ะ มาจ้ะกินนำกันโอ้ยแมงวัน อืม ไล่แต่แมงวันเนี่ยจ้ะแมงวันหลาย หลายขนาด มันอาจจะมากก็หอย